I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ หวังรั้งตัวให้ได้เซบาสเตียนคาวลั่นไม่มีใครยื่นสู่ขอจูดเบลลิงแฮมเซบาสเตียนคาวนะครับผอ.ฟุตบอลดอร์ทมุนด์บอกเอง ยังไม่เคยมีทีมไหนได้ยื่นขอซื้อจูดเบลลิงแฮมเลยพร้อมหวังว่าเจ้าตัวจะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาล 2023-2024 เซบาสเตียนคาวนะครับผู้อำนวยการฟุตบอลของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยอดสโมสรแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกล่าวว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีทีมไหนยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวจูดเบลลิงแฮมกองกลางคนสำคัญของทีมเลยเบลลิงแฮมนะครับทำผลงานได้โดดเด่นกับดอร์ทมุนด์ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาซึ่งมันก็ทำให้เขาตกเป็นข่าวเกี่ยวโยงกับการย้ายทีมตามไปด้วยโดยที่ทีมมีข่าวกับเขามากที่สุดก็คือเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลซึ่งกรณีของหงแดงนั้นไม่นานมานี้ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อรายหนึ่งก็บอกว่าลิเวอร์พูลได้บรรลุข้อตกลงแบบปากเปล่ากับจูดเบลลิงแฮมแล้วไว้ล่วงหน้าและอาจจะเกิดการย้ายทีมอย่างเร็วที่สุดภายในเดือนมกราคมนี้เลยด้วยนะฮะ ไม่มีทีมไหนที่ยื่นข้อเสนอขอซื้อเขาเลยแต่แน่นอนว่ามันจะมีการให้ความสนใจในตัวเขาเยอะผมหวังว่าจูดเบลลิงแฮมจะอยู่กับเราไปจนถึงปี 2023 ผมสัมผัสได้เลยว่าเขารู้สึกดีมากๆในการอยู่กับเราเซบาสเตียนคาวผอ.โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ระบุโดยเขาเปิดเผยว่าเบลลิงแฮมนะครับยังเหลือสัญญากับดอร์ทมุนด์จนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2025 แม้อันดับต่างกันตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเผยสิ่งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลเสมอกันแม้ว่าอันดับในปัจจุบันห่างกันถึง 7 อันดับแต่มีหนึ่งสิ่งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลเท่ากันเป๊ะๆพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผ่านมาแล้ว 4 เกมของฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปสามารถคว้าชัยชนะในนัดแรกของซีซั่นได้สำเร็จหลัง 3 เกมแรกเสมอ 2 แพ้ 1 หล่นไปไกลถึงอันดับที่ 16หนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจหลังเกมนี้ก็คือ 4 เกมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลยิงคู่แข่งไปมากถึง 13 ประตูและเสียไป 5 ประตูเท่านั้นซึ่งตัวเลขก็ดันไปตรงกับทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่อยู่อันดับที่ 2 ของลีกในเวลานี้ก็มีผลงานยิง 13 เสีย 5 เท่ากับทีมของเจอร์เก้นคล็อปเช่นเดียวกันและในเวลานี้อันดับห่างกันอยู่ 7 อันดับซึ่งหากคิดเป็นคะแนนก็คือ 5 คะแนนเท่านั้นเกมต่อไปนะครับหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราต้องพบกับศึกหนักในการดวลกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด1ใน 5 ทีมที่ยังไม่แพ้ใครในลีกณเวลานี้ซึ่งเกมดังกล่าวจะแข่งขันกันในวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะครับ วิดฟาดปากันบาโลเตลลี่ทะเลาะกับมอนเตล่ามาโรบาโลโตลี่นะครับหัวหอกอาดาน่าเดเมียสปอร์มีช็อตทะเลาะกับวิเซนโซมอนตล่ากุนซือของทีมแบบดูเดือดหลังจากนี้ตอนแรกครับมอนตล่าเข้าไปพูดบางอย่างกับแข้งชาวอิตาลี มาริโอบาโรเตลลี่นะครับกองหน้าอาดาน่าดาเมียสปอร์ทีมในซุปเปอร์ลีกตุรกีหรือลีกสูงสุดของตุรกีทะเลาะกับวิเซนโซมอนตาล่าอดีตกองหน้าคนดังซึ่งกำลังเป็นเทรนเนอร์ของทีมที่นั่นหลังจากจบเกมที่ทั้งคู่ชนะในเกมอัมรานเยสปอร์ 1-0 ในวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยนัดดังกล่าวบาโรเตลลี่ถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามตั้งแต่เริ่มต้นครึ่งหลังนะครับซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะทำประตูไม่ได้แต่ทีมของวิเซนโซมอนเตล่าก็ยังรักษาสกอร์เอาไว้ได้สำเร็จจนทำให้พวกเขาเก็บไปได้ 9 คะแนนจากการลงเล่น 4 นัดและเป็นรองจ่าฝูงในตารางคะแนนทั้งนี้หลังจบเกมไปแล้วนั้นครับบาโลเตลลี่เดินไปจับมือกับกรรมการตามธรรมเนียมตามปกติซึ่งในตอนนั้นนะครับวิเซนโซมอนตาล่าเข้าไปพูดบางอย่างกับซูเปอร์มาริโออีกด้วยและมันก็ทำให้แข้งในวัย 32 ปีโมโหมากๆจนพูดบางอย่างไล่หลังกุนซือของทีมตัวเองท้ายที่สุดแล้วการทะเลาะกันก็เข้าขั้นรุนแรงขึ้นจนทั้งคู่ต่างชี้หน้าด่ากันและเกือบที่จะมีการเข้าไปเอาเรื่องกันด้วยนะครับโดยที่วิเซนโซมอนตาล่าดูมีท่าทีโมโหมากกว่าอีกฝ่ายก่อนที่จะมีการแยกทั้งคู่ออกจากกันได้ทันเวลาครับเรียกได้ว่าเฉาไม่เลิกนะฮะอายุ 32 ปีแล้วนะครับสำหรับมาริโอบาโลโตลี่แอดมินก็มีคลิปให้ได้ชมกันนะครับ ฟานไดรับหงจำเป็นจะต้องมีกองกลางหลายคนชมคู่หูดาวรุ่งแจ่ม เวอร์กิล ฟานไดประกันหลังคนเก่งของหงดังลิเวอร์พูลยอมรับว่าทีมจำเป็นจะต้องมีกองกลางจำนวนมากเพื่อรองรับกับโปรแกรมที่มากมายของทีมในฤดูกาลนี้พร้อมเอ่ยปากชมคู่หูดาวรุ่งฮาวิเลียตและฟาบิโอคาวาโยจากเกมนัดล่าสุดอีกด้วยครับลิเวอร์พูลนะครับปลดล็อกคว้าชัยชนะนัดแรกได้สำเร็จด้วยการไล่ต้อนปันหมัดทีมน้องใหม่ไปแบบถล่มทลาย 9-0 เทียบเท่าสถิติสูงสุดของพรีเมียร์ลีกโดยเก็บเพิ่มเป็น 5 คะแนนขยับอันดับที่ 16 มาอยู่อันดับที่ 8 โดยมี 5 คะแนนฟานไดได้ออกมาพูดถึงคนหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมมีเกมขับเคลื่อนที่ดีในวันนี้ผมไม่คิดว่าพวกเขาทั้งคู่ฮาวิเลียตและฟาบิโอคาวาโยจะหยุดการพัฒนานะถ้าเราเซ็นสัญญากับใครสักคนในตำแหน่งมิดฟิลด์จำนวนเกมที่เราลงเล่นเราต้องการกองกลางจำนวนมากสำหรับเราแล้วผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางคือเครื่องยนต์ของทีมเราพวกเขาแย่งบอลกลับคืนมาให้กับทีมมากมายเราต้องการมิดฟิลด์จำนวนมากคุณเห็นเกมที่เราลงเล่นเราหมุนเวียนกันเยอะมากในแดนกลางนอกจากฟาบิโอในตำแหน่งของเขาผมคิดว่าเราต้องการทุกคนเช่นกันผมประทับใจมากทั้งคู่ผมคิดว่าเอเลียตได้สร้างความประทับใจได้ดีก่อนที่เขาจะได้รับบาดเจ็บหนักแล้วตอนนี้เขากำลังแสดงสิ่งเดิมเหมือนเมื่อก่อนในความคิดของผมนะและผมเองก็ประทับใจกับฟอร์มการเล่นของฟาบิโอ คาวาโยเช่นเดียวกันผมพูดไปแล้วในช่วง pre-season ผมไม่รู้จักเขามาก่อนแต่ผมก็คิดว่าเขาเก่งจริงๆนะ คราวนี้ทีเด็ดหงกำลังพิจารณาดึงยูริเตลมันเสริมครังกูรูฟุตบอลนะครับจากทางช่องสปอร์ตวัน รายงานมาว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาคว้าตัวยูริ เตลมันกองกลางดีกรีทีมชาติเบลเยียมของเลสเตอร์ซิตี้มาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ก่อนที่ตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์จะปิดตัวลงเจอร์เก้นคล็อปเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทีมจำเป็นจะต้องหากองกลางคนใหม่เข้ามาเสริมทัพหลังเจอปัญหานักเตะอาการบาดเจ็บจากการรายงานล่าสุดลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาหาโอกาสในการคว้าตัวยูริ เตลมันเนื่องจากนักเตะกำลังจะหมดสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ในเดือนมิถุนายนปีหน้าทำให้เลสเตอร์ซิตี้อาจยอมปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้หากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมดีกว่าที่จะไปรอเสียไปแบบฟรีๆโดยสำหรับเตลมันในวัย 25 ปีถือเป็นตัวหลักของเลสเตอร์ซิตี้มาอย่างต่อเนื่องโดยที่ฤดูกาลที่แล้วลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ไปถึง 50 เกมรวมทุกรายการซัดไป 7 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ส่วนในการนี้ก็ลงเล่นครบทั้ง 4 นัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกโดยเจ้าตัวมีจุดเด่นทั้งการช่วยตัดเกมยิงไกลมีความฟิตและมีความขยันอีกด้วยนะครับ หงส์แดงพร้อมซื้อติลมันลิเวอร์พูลพร้อมยื่นข้อเสนอซื้อตัวยูริ เตลมัน สื่อเปิดเผยนะครับหงส์แดงลิเวอร์พูลเตรียมยื่นซื้อยูริ เตลมันจากเลสเตอร์ซิตี้ในราคา 30 ล้านปอนด์ เดลี่เอ็กเพรสนะครับรายงานมาว่าลิเวอร์พูลหันมาความสนใจยูริ เตลมันกองกลางเลสเตอร์ซิตี้ที่เหลือสัญญากับทีมแค่ปีเดียวเท่านั้นโดยหงส์แดงพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอ 30 ล้านปอนด์เพื่อนำกองกลางดีกรีทีมชาติเบลเยียมเข้ามาเสริมทัพในแดนกลางให้ทันก่อนตลาดจะปิดตัวลง แต่ละมันเหลือสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2023 นอกจากนี้ลิเวอร์พูลแล้วก็ยังได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลรวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ว่าทางเจอร์เก้นคล็อปเชื่อว่าติลมันอยากย้ายมาเล่นในแอนฟิลด์มากกว่าที่อื่นนะครับก็เป็นสื่อของ Daily Mail นะฮะเล่นข่าวนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 29 สิงหาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ